เรื่องนี้นันว่ายอด
เอกว่าเยี่ยม
ยอดเยี่ยม น้ำท่วมแค่ไหนก็แพ้ใจพวกเรา
สปสช
สปสช.มีใจเต็มใจ
ช่วยพี่น้องประสบภัยน้ำท่วม
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ในภาวะการ วิกฤตน้ำท่วมอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ต้องล้างไตที่บ้านนะครับแล้วก็ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงวันนี้ที่เราลงมาดูสถานการณ์เนี่ยส่วนหนึ่งเราก็จะ มากับ เพื่อนร่วมงานเรานะครับไปรษณีย์ไทยธนาคารเพื่อการเกษตรสหกรณ์เพื่อลงไปดูว่า พี่น้องประชาชนที่แม้ประสบปัญหา อุทกภัยนะครับยังได้รับการดูแลอย่างเต็มที่ ต้องเรียนนะครับว่าผู้ป่วยที่อาจจะประสบปัญหาน้ำท่วมและจำเป็นจะต้องล้างไตและมีการส่งน้ำยาล้างไตไปที่บ้านเนี่ย ทางสปช.ไปรษณีย์ไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยยังคงเดินหน้าในการส่งน้ำยาล้างไตให้ถึงที่บ้านเหมือนเดิม เห็นว่าอาจจะมีบางพื้นที่นะครับหรือผู้ป่วยบางท่านเนี่ยที่น้ำยาล้างไตเสียหายนะครับอันเนื่องจากน้ำมาเร็วหรือว่าอะไรต่างๆนี้ท่านก็แจ้งมากับพยาบาลที่ท่านติดต่อเป็นประจำแล้วพยาบาลก็จะติดต่อไปยังไปรษณีย์ไปรษณีย์ก็จะส่งน้ำยาล้างไตไปให้ท่าน นอกจากนั้นถ้าถึงเวลาที่ช่วงน้ำท่วมพอดีท่านต้องใช้น้ำยาเนี่ยทางไปรษณีย์ไทยก็จะจัด น้ำยาไปอาจจะให้จำนวนมากขึ้นหน่อยนะฮะอย่างเดิมเนี่ยจะ1เดือนแต่ตอนนี้ก็อาจจะให้เป็นเดือนครึ่งอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อให้ท่านได้ใช้น้ำยาล้างไตในการดูแล ต้องเรียนนะครับว่าผู้ป่วยน้ำล้างไตเนี่ยหากไม่ได้ล้างไม่กี่วันเนี่ยอาจจะมีผลเสียต่อร่างกายท่าน นอกจากนั้นผู้ป่วยที่ติดบ้านติดเตียงนะครับก็ยังจะมีระบบเข้าไปดูแล ก็เรียนประชาสัมพันธ์นะครับในช่วงภาวะน้ำท่วมเนี่ย พี่น้องประชาชนหากจะต้องไปรับบริการรักษาพยาบาลใดๆเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยก็ได้กำชับทางผมนะครับให้สื่อสารว่า ถึงแม้เราจะมีนโยบายที่ยกระดับแล้วแต่พี่น้องประชาชนอาจจะยังไม่เข้าใจไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเดี๋ยวเกิดโรงพยาบาลหรือหน่วยบริการใกล้บ้านน้ำท่วมด้วยจะทำยังไงท่านก็ไปรับบริการที่ไหนก็ได้นะครับแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยทางสปช.ก็จะลงไปดูแลให้ก็สื่อสารกับทางหน่วยบริการต่างๆด้วยนะครับหากท่านให้บริการผู้ป่วยในภาวะ น้ำท่วมเนี่ยก็ถือเป็นเหตุฉุกเฉินท่านสามารถเบิกเงินเพิ่มเติมมากับกองทุนหลักประกันสุขภาพได้ครับตอนนี้วันนี้ที่เราลงมาเนี่ยจะมีผู้ป่วยที่ติดอยู่ที่บ้านเนี่ย2รายเราจะนำน้ำยาล้างไตไปให้เห็นว่าข้างหลังเราก็มีรถ ไปรษณีย์ที่เตรียมลงมานะครับในการที่จะนำเข้าไปให้ซึ่งอาจจะยากลำบากหน่อยก็อาจจะมีการลงเรือต่างๆก็เดี๋ยวเราจะต้องลงไปดูหน้างานด้วยนะครับ
ปกติแล้วเนี่ยในเรื่องของการจัดส่งน้ำยาล้างไตในช่วงน้ำท่วมเนี่ย เราก็จะมีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ องค์การเภสัชกรรม แล้วก็โรงพยาบาลพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยนะครับ ก็จะมีการประสานงานว่าพื้นที่ไหนเนี่ย มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วม เราก็จะดำเนินการเร่งนำเข้าไปให้ผู้ป่วยก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ พื้นที่ไหนที่น้ำท่วมแล้ว เราก็จะจัดเรือไปส่ง โดยเราก็จะมีการแรปตัวกล่องเนี่ยด้วยฟิล์มยืดเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้านะครับ ก็ไปส่งให้ถึงบ้านผู้ป่วย แล้วไปจัดเรียงให้ผู้ป่วยที่บ้าน รวมทั้งก็มีการ ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินเราพร้อมทันทีครับ
ก็ตอนนี้ของพื้นที่อยุธยาแล้วนะครับ ก็มีน้ำท่วมทั้งหมด 12 อำเภอที่ประกาศนะครับ แล้วก็ มีทั้งหมด 12 อำเภอนะครับ ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ แล้วก็ประกาศภาวะฉุกเฉินไปแล้ว 6 นะครับ ส่วนของสถานบริการสาธารณสุขนะครับ โดยเฉพาะรพ.สต. 19 แห่งนะครับ ในพื้นที่จังหวัด แต่เราได้กำชับไปแล้วครับว่าทุกรพ.สต.นะครับ ต้องพร้อมให้บริการผู้ป่วยนะครับ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ติดบ้านติดเตียงนะครับ แล้วก็ต้องมีข้อมูลนะครับ ว่าผู้ป่วยคนไหนจะขาดยานะครับ ก็จะต้องเตรียมยาให้พร้อมนะครับ ทุกคนนะครับ โดยเฉพาะที่หนักๆก็คือที่ท่านเลขาสปสช.บอกแล้วก็คือผู้ป่วยที่ต้องล้างไตทางหน้าท้อง ซึ่งเรามีข้อมูลครบหมด แล้วก็ดูให้ครบทุกคน คือสถานพยาบาลนี่ยังบริการได้ตามปกตินะครับ แต่ว่าเราจะมีการเพิ่มนะครับบริการคือออกไปข้างนอกในพื้นที่ที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับ โดยในตัวสถานพยาบาลเองเราก็ยังให้บริการอยู่เหมือนเดิม ในเขตพื้นที่เสนานี้ยังอยู่ในที่ปกติที่ยังให้บริการได้ มีการให้ออกบริการไปข้างนอก ก็คือขึ้นอยู่กับพื้นที่ครับว่าแต่ละพื้นที่เช่นสะดวกที่ทำการอบต.ที่ทำการของโรงเรียนหรืออะไรที่เขายังสามารถให้บริการชุมชนได้ เขาก็จะไปเปิดบริการเพิ่มเติมครับ
ใน เรื่องของการช่วยเหลือดูแล พี่น้องประชาชน แล้วก็โดยเฉพาะผู้ป่วย นะครับ แล้วก็ในเคสของผู้ป่วยที่จะต้องฟอกไตอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ ทางเทศบาลตำบลหัวเวียงนะครับ ได้จัดทำโครงการนะครับ โดยใช้งบประมาณของกองทุน หลักประกันแห่งชาติส่งเสริมสุขภาพแห่งชาติ ก็คือกองทุนสปสช.นะครับโดยจัดทำโครงการ ส่งเสริมสนับสนุนนะครับกิจกรรม ในกรณีที่เกิดภัยพิบัติหรือ โรคระบาดในพื้นที่ครับ แล้วก็เรามีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ มี หน่วยบริการทางสาธารณสุขนะในเขตพื้นที่เรา3แห่งนะครับก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล นะครับหัวเวียงแล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกระทุ่มแล้วก็อีกแห่งหนึ่งก็คือศูนย์บริการสาธารณสุขของเทศบาลตำบลหัวเวียงนะครับก็มีหน่วยบริการแล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะครับพร้อมที่จะลงไปดูแลผู้ป่วยนะครับในช่วงเกิดภัยนะครับ เป็นพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมเป็นประจำเกือบทุกปีหรือจะเรียกว่าน้ำท่วมซ้ำซากเนี่ยนะครับเรามีการเตรียมแผนเผชิญเหตุนะครับทั้งในด้านงานป้องกันนะครับการดูแลฟื้นฟูและก็เยียวยานะครับในส่วนของงานสาธารณสุขเนี่ยเราก็มีเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ร่วมทำงานเป็นภาคีเครือข่ายร่วมกับรพสตทั้ง2แห่งเนี่ยนะครับแล้วก็มีอสมนะครับทั้ง23หมู่บ้านเนี่ยนะครับก็เป็นกำลังสำคัญที่จะ ลงไปดูแลในเรื่องของสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนและก็ เคสผู้ป่วยต่างๆเช่นผู้ป่วยติดเตียงนะครับในส่วนของผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย ในพื้นที่เรามี24รายนะครับเป็น แบ่งเป็นของตำบลบ้านกระทุ่ม11รายแล้วก็ตำบลหัวเวียง13รายนะครับตรงนี้ก็มี LTC นะครับที่เป็นคนเข้าไปดูแลเป็นประจำอยู่นะครับพื้นที่ถ้าในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรงนี้นะครับตำบลหัวเวียงเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ลุ่มต่ำสุด นะครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยลุ่มต่ำเนี่ย เราได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาถ้าเขื่อนระบาย800ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาทีเนี่ย ในพื้นที่น้ำล้นตลิ่งแล้วคือน้ำท่วมเข้าท่วมบ้านเรือนแล้วนะครับและณปัจจุบันเนี่ยเขื่อนเจ้าพระยาระบายอยู่ 3,159 นะครับ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีณ วันนี้นะครับ น้ำเนี่ยปริมาณน้ำเท่ากับปี 54 นะครับแล้วก็เชื่อว่าคาดการณ์ว่า ถ้าเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยยังระบายระดับนี้อยู่เนี่ยน้ำปีนี้จะมากกว่าปี 54 ก็เรามีเจ้าหน้าที่เนี่ยลงไป ดูแลสุขภาพตรวจสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ ส่ง เวชภัณฑ์นะครับสิ่งของที่ อุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลผู้ป่วยเนี่ยนะครับก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลตลอดมีการเยียวยาในการเอาสิ่งของเนี่ยไปมอบให้บ้างเอาเวชภัณฑ์ไปมอบให้บ้าง นะครับแล้วก็ ในส่วนของเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเรามีการรณรงค์เรื่องไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำนะครับก็พยายามจะ ให้พี่น้องประชาชน นะครับเอา ถุงขยะเนี่ยเอาขยะเนี่ยใส่ถุงแล้วเราก็เตรียมจุด นะครับที่จะไปรับขยะนั้นนะครับโดยมีรถขยะไปจัดเก็บตามกำหนดเวลาที่ได้นัดหมายกับพี่น้องประชาชนตามจุดต่างๆส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในบ้านแต่ว่าถ้าบ้านริมแม่น้ำเนี่ยที่ระดับน้ำสูง3เมตรกว่าเนี่ย3เมตร50ถึง3เมตร80หรือนะครับ ในส่วนนี้เราจะต้องจัดเตรียมพื้นที่อพยพให้ก็มีหลายครอบครัวที่ขึ้นอพยพขึ้นมาอยู่ บนที่สูงนะครับซึ่งเทศบาลก็จัดเตรียมให้นะครับส่วนหนึ่งเขามีการเตรียมตัวเตรียมใจนะครับแน่นอนต้องเตรียมใจด้วยเพราะว่า ถึงเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากน้ำท่วมเป็นประจำเนี่ย นะครับตรงนี้ชาวบ้านพี่น้องประชาชนก็ต้องมีการเตรียมความพร้อม หนึ่งในต้องการในด้านของการช่วยเหลือตัวเองเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับถ้าเกินกำลังความสามารถนะครับหรือวัสดุอุปกรณ์นะครับไม่มีเงี้ย ทางเทศบาลก็จะเข้าไปดูแลนะครับหรือก็จัดหา วัสดุอุปกรณ์ที่ มีความจำเป็นต้องใช้ในภาวะการ น้ำท่วมแบบนี้นะครับก็ไปช่วยเหลือ ครับ ระดับน้ำนะครับ
อือฮึ อือฮึอืม
นี่บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลซึ่งจริงๆแล้วสำนักงานนี่ก็ถมยกระดับ ลานพื้นที่เนี่ยขึ้นมาสูง2 เมตรแล้ว
อือฮึ
นะครับอันนี้เป็นระดับน้ำที่ขึ้นมาท่วม ที่ลานหน้าเทศบาล
วิธีนี้สะดวกยังไงบ้างคะ
โอ้ยมันสะดวก พูดถึงเราล้างเสร็จเนี่ย เหลือ2-3 ชั่วโมงเนี่ยเราจะไปไหนก็ไปได้ เราจะไปทำอะไรก็ทำได้ ถ้าเราไป ล้างไตทางเส้นเลือดนะ เราต้องไปโรงพยาบาล แล้วไปทำอย่างน้อยๆก็ครึ่งวัน และเราไม่มีรถก็ต้องจ้างรถเขาไป แล้วก็จ้างรถเขากลับ ค่าใช้จ่ายมันจะเยอะ แล้วตอนนี้สุขภาพมันไม่ค่อยแข็งแรง ไปผ่าเส้นเลือดหัวใจมา และล้ม หัวไหล่หลุด หัวไหล่แตก มันก็เป็นอุปสรรคต่อเราเยอะ แต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้ว ดีมากแล้ว ตอนก่อนนั้น โอ้โห แย่เลย ดูเหตุการณ์แล้วจะไปให้ได้ แล้วก็ไปรักษาหมอก็ดูกหมอ อะไรมาหายดี ก็เลยทานข้าวได้ อะไรได้ดี เราเอาเรือไปรับที่ถนนครับ ก็มาให้เรา เขาก็โทรมาบอก แล้วก็เอาเรือไปรับ2 ลำ หมด เที่ยวหนึ่งก็18 ลังมั่ง 20 ลังมั่ง
อยู่ได้กี่วันอะ
อยู่ได้เดือนหนึ่ง
ก็ไม่เป็นอุปสรรค
ไม่เป็นอุปสรรค พอเช้าเราก็ทำนี่เสร็จ แล้วก็ออกไปเดินดิ รอบเสารอบเสา 30 มั่ง 50 มั่ง แล้วเย็นก็เดินสัก20อะไรเงี้ยกินข้าวแล้ว
เห็นมี
ร่างกายเราก็จะช่วยย่อยช่วยอะไรดี ไม่ให้นอนติดเตียง เป็นโรคนี้ต้องออกกำลังและใจสู้ อย่าไปท้อถ้าไปท้อไม่ช้ากูก็ตายน่ะ ไม่กี่ปี 2-3 ปีตาย
เห็นมีสมุดบันทึกบันทึกทุกวันเลยไหมคะ
นี่ไง
ค่ะ อันนี้คือพอบันทึกแล้วเราจะรู้อะไรบ้างอะคะ
ก็เขียนทั้งหมดเนี่ย เช้าเนี่ย6 โมง 6 โมงกี่นาทีแล้วเราก็ทำเสร็จ6 โมงกี่นาที พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาชั่งกิโล พอชั่งกิโลเสร็จก็มาเขียนดิ 2,300 2,500 อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จดไว้แล้วเวลาถึงเวลาหมอนัดเราก็ต้องไปให้หมอดูว่าน้ำยาเราออกดี ฉี่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ความดันเป็นยังไงเราต้องลงหมดน่ะ เบาหวานเป็นยังไง เราต้องลงในสมุดนี้หมอก็จะไปดูโอ้คนนี้อย่างนั้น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  หมอนิทัศน์หมอจันทร์นะที่โรงพยาบาลเสนานะ แล้วถ้าเราไม่ดีไม่ออกเขาก็จะแก้ไข ว่าเปลี่ยนน้ำยาเอา 1.5 3 หน 2.5 1 หนช่วงเช้า มันก็จะดีออกง่ายออกอะไรดีขึ้น
เฮลแคร์
เป็นไรครับ
น้ำกัดเท้า
อำเภอเสนาอยุธยากรุงเก่า <laughs> พี่น้องพวกเราอยู่กับน้ำมานาน วันนี้น้ำท่วมท่วมแต่เมื่อวาน วันนี้น้ำท่วมท่วมแต่เมื่อวานพวกเราสปสช.ก็มีใจเราไปช่วยเขาเอ่ย เสนา อยุธยาน้ำท่วมทุกคราแต่พ่ายแพ้น้ำใจสปสช.ก็ช่วยจับไว้ช่วยด้วยจิตใจ อาที่มั่นคงน้ำใจซื่อตรงคือสปสช.แต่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  แต่ตัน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 
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง